ช่วง Station Talk
คุณผู้ชมคะหลายคนจะรู้ว่าสวนนงนุชเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ซึ่งการจัดสวนก็นับว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและก็มีความสุขด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณอากำพลตันสัจจานะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ในเรื่องของการสรรสร้างสวนขนาดใหญ่ จนกลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพฤกษศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอถามคุณอาว่าเอกลักษณ์ของสวนนงนุชคืออะไร เพราะหลายๆคนนะคะที่เข้ามาที่สวนนงนุชอาจจะทราบว่าแบบมีแค่สวนสวยๆหรือว่าการที่จัดต้นไม้ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่จริงสวนนงนุชเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อ
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราคำนึงถึงผู้มาใช้
ค่ะ
ทีเอกลักษณ์สำคัญของเราเนี่ยก็คือ เราเอาต้นไม้ ทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยเมื่อมันออกดอกเนี่ยเรามาจัด เพื่อแสดงเหมือนกับเป็นการ เอ่อเหมือนงานพืชสวนโลกอย่างนั้นนะครับคือเรียกว่า งานพืชสวนโลกสามร้อยหกสิบห้าวันและกันที่สวนนงนุช เพราะทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมีไม้ใหม่ที่ออกดอกมานะครับหรือไม้ที่ใหม่ที่เราคิดว่าควรจะมาแสดงให้ชมเนี่ย เอามาจัดอยู่เป็นประจำ
เห็นว่าปีที่แล้วนะคะสวนนงนุชคว้ารางวัลระดับโลกที่งานจัดสวนด้วย ตรงนี้อยากให้คุณอาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มันเป็นงาน ไม้ดอกที่ ประเทศอังกฤษนะครับงาน Chelsea Flower Show ซึ่ง
ค่ะ
มีอยู่ ปีหนึ่งเขาก็มีอยู่เจ็ดงานใหญ่ๆในประเทศอังกฤษนี่เป็นงานแรกของเขา และเป็นงานที่พระราชินีของอังกฤษท่านเป็นประมุขในงานอันนี้
ค่ะ
ครับเราก็เห็นว่าการเอาวัฒนธรรมและการเอาไม้ดอกของประเทศเราเนี่ย ไปจัดในงานนี้จะเป็นการเผยแพร่ที่ได้ประโยชน์สูงสุด นะครับเพราะ coverage ทั่วยุโรปหมดนะครับและรวมทั้งอังกฤษด้วย ครับเราก็ได้ได้ประโยชน์จากอันนี้ครับก็เลยได้ไปอยู่ สี่ปีซ้อนแล้วครับตอนนี้คืองานนี้นะครับเขาเน้นถึงว่าเป็นการจัดไม้ที่ ให้ผู้ชมของงานเนี่ยมาดูแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในบ้านเขาได้
ค่ะ อืมค่ะ
ในชีวิตประจำวันไอ้นี่เขาเน้นเรื่องนี้นะครับก็ผมเองก็ได้ไปดูของคนอื่นเขาด้วยว่าเขาได้พัฒนาไปถึงไหนนะครับแล้วเราเองก็เอามาพัฒนาผลงานของเราเมนหลักของดอกไม้เนี่ยก็คือกล้วยไม้ซึ่งเป็นไม้ส่งออกของเรา
ค่ะ
ก็อยากให้คนชาวอังกฤษเขาได้เห็นแล้วเขาก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้เท่ากับเราโฆษณาสินค้าของเราไปด้วยในตัว
คุณอาคะถามเป็นความรู้นิดนึงนะคะ คุณอาคิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้รับรางวัลระดับโลกอย่างนี้คะ
ผมคิดว่าเป็นวัฒนธรรม นะครับซึ่งชาวยุโรปเขาก็อยากเห็นว่า ทางเอเชียหรือทางประเทศไทยเราเนี่ย มีอะไรที่โดดเด่นนะครับ ไม่ใช่เรื่องการจัดดอกไม้อย่างเดียวนะครับผมก็เลยเอาวัฒนธรรมต่างๆของเราเนี่ยไปเผยแพร่ทุกๆปี
ค่ะ ได้สร้างชื่อเสียงระดับโลกไปแล้วนะคะ ถามถึงประเทศไทยของเราบ้างดีกว่า สวนนงนุชก็ยังได้รับรางวัลแหล่งท่องเที่ยวยอดเยี่ยมภาคตะวันออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เราเราก็ได้รับรางวัลโดดเด่นมาสามปีนะครับแล้วก็ยอดเยี่ยมเนี่ยสองปี
ทราบมาว่าที่สวนนงนุชมีโครงการหลายโครงการที่มีประโยชน์ต่อเยาวชนและก็สังคมด้วยมีอะไรบ้างคะ
เราก็มีโครงการรักต้นไม้ลดโลกร้อน
ค่ะ
โครงการเกษตรชีวภาพนะครับซึ่งเมื่อผ่านนักเรียนมาเนี่ยเราก็ให้เขาดูสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อเขาได้เห็นแล้วเนี่ย สุดท้ายเลยก็ได้เที่ยวสวนสวยสวนสนุกถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไป ผมเองก็มองดูว่ามีไม้อะไรเนี่ยที่สามารถให้ความสวยงาม และให้ไม้ดอกด้วยในเวลาเดียวกันก็ เห็นต้นชวนชมเนี่ยผมก็เลยจัดการซื้อชวนชม จากทุกแหล่งญาติในประเทศไทยเรานะครับเอามารวมไว้ที่นี่ปีหน้าเนี่ยเราก็จะเปิดตัวเต็มที่
คุณอาคะก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าสวนนงนุชมีความอลังการแปลก แล้วก็มีเสน่ห์ทำให้คนหวนกลับมาได้ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันเลยค่ะ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของคนไทยด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอากำพลตันสัจจาที่ได้ให้เกียรติมาเรียนรู้ หรือว่ามาบอกสิ่งดีๆกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ